สวัสดีค่ะ วันนี้น้องเนยมาสมัครงานค่ะ
สวัสดีครับ ช่วยแนะนำตัวเองหน่อยครับ
ชื่อน้องเนยสามขวบมาสมัครเป็น marketing สาวสวยค่ะ พอดีน้องเนยดูหนัง The Wolf of Wall Street มาค่ะ น้องเนยว่าหมาป่าทำได้ มีสวยๆเก่งๆอย่างน้องเนยก็ทำได้เหมือนกัน
งั้นช่วยขายปากกานี้ให้ผมดูหน่อยได้ไหมครับ
ปากกาด้ามนี้สวยมากเลยนะคะ แต่เวลาเขียนก็หมึกเลอะติดมือ ใช้จดชื่อแป๊บเดียวก็หมึกหมด แล้วก็ยังมีแค่สีเดียวด้วย ถ้าอยากได้หลาย ๆ สีก็ต้องพกปากกาเป็นกอง ต้องพกสมุดอีกเป็นตั้งๆด้วยนะคะ ใช้ปากกาแบบเนยดีไหมคะ
เอ๊ะ ยังไงนะ
S Pen ค่ะ มาพร้อม Galaxy Tab เอส สิบเอ็ด Series เลย ไม่ต้องซื้อเพิ่ม เป็นแท็บเล็ตเบาๆ ทำงานหนักๆได้ทุกที่ เหมาะกับท่านประธานนะคะ ที่สำคัญ S Pen เขียนลื่นจดง่ายวาดรูปก็ได้ มีสีไม่จำกัดไม่ต้องชาร์จไฟจดได้เลย ไม่ต้องพกสมุดหนักๆเครื่องเดียวคุ้มเวอร์ปากกาส่งแท็บเล็ตแท็บเล็ตส่งงาน งานส่งท่านประธานเยอะเลยนะคะ
โอ้โห รับครับ
เย้ รับเนยแล้วใช่ไหมคะ
รับ Galaxy Tab เอส สิบเอ็ด Series ครับ แต่ของน้องเนยอาจจะยังนะ เพราะถ้ามี Tab เอส สิบเอ็ด Series เครื่องนี้ก็จบงานคนเดียวได้สบายๆแล้วครับ